โอเค ก็วันนี้ก็ ลุยบอสตัวสุดท้ายกัน
Should come in useful.
ต้องเอาพลังเพิ่มอีกนิดนึง ดูมดีเปล่า เลือดต่ำกว่า 50% น่าจะมีอะไร defense อ่ะ เอาดูมดีกว่าดูไม่รู้อะไร รู้ว่า ดูม
Kill or be killed.
นี่นะพลังแฝง แล้วผมจะมี regen ด้วยนี่ อันนี้ใช้ได้อยู่ นี่ครับ ผมใช้เป็นดาบ อันนี้เลเวล4ป่ะลุยกันดีกว่า หรือจะเอาให้สุดไปเลยวะ เอาให้สุดไปเลยดีกว่าวะ อัพ 3เลเวล
I can use this.
จัดไปเลย ใช้เงินให้คุ้ม
Hit me, Daedalus.
ตีบวก อะไรต่างๆไม่รู้ว่า ใช้ให้คุ้มใช้ให้คุ้ม
Delicious.
ถ้าตัวคิวเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว Critical ใช่ป่ะ Critical Effect Evo Move Damage อะไรก็ไม่รู้ ประมาณว่าติดคีย์แหละ Move พุ่งแล้วฟันนะอ่ะ พลังพร้อมแล้ว
Gigantic Cerberus accepts the prince's foul offering.
คุยกับหมาตัวเอง
I can go.
หมาหลีกทางให้แล้ว เนี่ยลุย
Heading out.
ตอนผมเล่นปืนเกือบฆ่าบอสได้นะ รอบนี้จัดมาดาบเลเวล5
Every blasted time.
ทำไรป๋า หลบทางให้ผมเถอะ
My brothers and my sisters and myself, we too wanted to slay our parents, the Titans. Bastards. And worse.
And you succeeded. Chopped up some of them into many tiny bits and sprinkled them throughout the pits of Tartarus so they can't regenerate. Or so I hear. Inspiring, really.
We had no recourse at the time save to collaborate, developed a specific plan and saw it through. And the Titans. You think me cruel, yet know nothing of cruelty. But here, you want something to hate,
เกมนี้เสียงภาคตัว ละคร
then have it.
โคตรงานดีเลย มา บอสตัวสุดท้าย ป๋าโกงว่ะป๋ายิง ลืมนะพฤติกรรม เฮ้ย อะไรอ่ะเสกให้เราตัวเล็กเหรอ ยังว่ะ อันนี้แรง ก็มาดิป๋าปัดบีบอยเลย
This shape-shifting of yours won't last for long.
อ๋อป๋าแม่งโกงว่ะ ตีลูกน้องดูดเลือดก่อน โอ้ยตายเลย
You still resist.
เราต้องตีหัวกะโหลกอ่ะเนี่ยหัวกะโหลกเนี่ยไม่งั้นมันจะระเบิดตัวเอง ปลาโดนเราก็เป็น damage ไม่ตีก็เป็น damage
Darkness.
Where'd he go?
Wind Walk ว่ะ หนีก่อน ป่าแม่งขี้โกง
Darkness.
แล้วมึงอยู่นอกแบบแล้วกูจะตีมึงยังไง
Darkness.
ดีนะมีพลังแฝงอยู่ มาดิป๋ามา
I think not.
ป๋าไม่ค่อยขี้โกงอะบอก โหมดสองอะ
Darkness.
โดนตีอย่างเรา โอ้ตายแล้ว
Back. Go home, boy. Darkness. Find you. Darkness.
ป่าวินบอสอีกแล้วว่ะ
Darkness.
ต้องกำจัดกระโหลกสีเขียวนะตัวดีตัวระเบิด
We're not finished.
Now that we had our little warm-up, it is time that we began in earnest.
นี่แค่ warm up เหรอ นี่แค่ warm up เหรอ
Come on and die! I have something for you.
นี่แค่ warm up อ่ะป๋า ไม่น่ารอด แค่ warm up เราก็แย่แล้วอ่ะ หัวร้อนแล้วว่ะป๋าหัวร้อนแล้วว่ะ โอ้ยเฮียโดน
One last shot.
I thought Achilles taught you to be quick.
ตีไม่เข้าเลยอ่ะ
Can't keep this up.
ซีด โอ้โดน
Your flailing attempts against me are embarrassing.